นิทานเรื่องพญาช้างสีลวะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว พระโพธิสัตว์เกิดเป็นพญาช้างขาวนวลเชือกหนึ่ง ชื่อว่าสีลวนาคราช เป็นสัตว์ที่มีศีลเที่ยวออกหากินในป่าหิมวันตะ วันหนึ่ง มีพรานป่าชาวเมืองพาราณสีผู้หนึ่ง ได้พลัดหลงอยู่ในป่า หาทางออกไม่เจอสักที พอหาทางออกไม่เจอแล้ว เขาก็รู้สึกเกิดความกลัวตายขึ้นมา ก็เลยร้องไห้ ร้องอยู่นั่นแหละทั้งวัน เมื่อพญาช้างได้ยินเสียงคนร้องไห้ ก็เกิดความรู้สึกเมตตา จึงเข้าไปช่วยเหลือ นำเขาขี่คอไปที่อยู่ของตน และนำผักผลไม้มาเลี้ยงดู จากนั้นก็ให้เขาพักอยู่สักสองสามวัน จึงนำไปส่งที่ปากทาง ในขณะที่นายพรานอยู่บนคอช้างนั้น นายพรานน่ะคิดแผนการร้าย และพยายามจำต้นไม้เพื่อเป็นสัญลักษณ์ให้เด่นชัด ครั้งหน้าจะได้มาถูก พอถึงปากทาง พญาช้างมิอยากให้ผู้ใดล่วงรู้ จึงได้บอกนายพรานไปว่า อย่าบอกเรื่องนี้แก่ใครนะ แต่นายพรานนะสิ <laughs> เที่ยวตะเวนไปสอบถามถึงความต้องการงาช้าง และก็รู้มาจากนายช่างว่างาของช้างที่ยังมีชีวิตอยู่นั้นน่ะ ราคาแพงกว่างาช้างที่ตายแล้ว เมื่อรู้ดังนั้นแล้ว วันรุ่งขึ้น นายพรานถือเอาเลื่อย และไปยังที่อยู่ของพญาช้าง เพื่อของาช้างนำไปขายเลี้ยงชีพ เชื่อไหมว่าพญาช้างอ่ะใจดีมาก มอบปลายงาทั้งคู่ให้ไปตามความประสงค์ พอเงินหมดนะ นายพรานก็เดินเข้าป่าอีก ไปของาช้างกับพญาช้างเป็นครั้งที่สอง พญาช้างก็ยังให้ส่วนกลางของงามาอีก จนถึงครั้งที่สามก็ไปขออีก และครั้งนี้เหลือแต่โคนงา พญาช้างก็มอบให้ด้วยความเมตตากรุณา นายพรานก็ได้ขึ้นไปเหยียบกระทืบปลายงาทั้งสอง ฉีกเนื้อตรงสนับงา แล้วเอาเลื่อยตัดโคนงา สร้างความเจ็บปวดเวทนาแก่พญาช้างมาก จากนั้นนายพรานก็เดินกลับไป พอนายพรานเดินไปลับสายตาพญาช้างแล้วนั้น แผ่นดินก็แยกออก แล้วก็สูบเขาจมธรณีตายณที่นั้นเลย รุกขเทวดาผู้สิงสถิตอยู่ในป่านั้นได้กล่าวคาถาว่า คนอกตัญญูคอยจับผิดอยู่เป็นนิจ ถึงจะให้แผ่นดินทั้งหมดก็ทำให้เขาพึงพอใจไม่ได้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้อกตัญญูไม่รู้คุณคน แม้ฟ้าดินก็ลงโทษ